เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟนะครับ Chevrolet Sonic ครับปี สองพันสิบสาม ครับรถปี สองพันสิบสาม กับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดี body สวยเดิมๆบางๆ สีสันอาจจะมีเลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างครับ สีเดิมบางครับ ก็ตามอายุนะครับ แดดเลียบ้าง แต่ไม่มีชนหนักครับ ล้อแม็กยังสวยเลย ยางก็ยังดอกดี ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง คุ้มๆ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถ ราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้อยู่ระยองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยถอดออกไปซ่อมสี ไม่มีชนหนักนั่นเอง ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่ติดไฟแนนซ์ เล่มครบ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่อง อ่า พันสามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ครับ ก็เรียกกลมๆก็เครื่อง พันสี่ นั่นเอง ภายในยังสวยนะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะหนัง ห้องเครื่องเดิมๆ ห้องโดยสารเดิมๆ หน้าปัดเลื่อนไม้ใช้ได้ครบ มี อ่า ดิฟฟี่ให้ด้วยนะครับ มีดิฟฟี่ เวกเกตให้ด้วยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะนัดดูรถนัดโทรศัพท์ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ